สวัสดีครับ ผมอานันท์ จันทร์โภชา อาสาสมัครด้านพละศึกษากิจกรรมแบดมินตันศูนย์สร้างสุขทุกวัยบางแคเรืองสอนครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เป็นการเรียนการสอนครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนรายละเอียดเกี่ยวกับการเข้าลูกทางด้านโฟร์แฮนด์และทางด้านแบ็คแฮนด์นะครับ ในโซนด้านหน้าของคอร์ตและกลางคอร์ต ก็จะแบ่งเป็นลูกหยอด ลูกงัด ลูกแย็บ และกลางคอร์ตก็จะเป็นลูกผลักนะครับด้านข้าง ทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูที่แบบฝึกนะครับ เริ่มจากการยืนที่ฐานในท่าที่เราซ้อมไปแล้ว ยกส้นเท้าขึ้นพร้อมจะเคลื่อนที่จับไม้ให้ถูกต้องครับ ครูจะตีจุดนี้ก่อนในด้านทะแยงไปหยอดนะครับ แล้วก็ทะแยงไปงัด แล้วก็ไปตีลูกผลักนะครับขอโทษนะครับไปตีลูกยับนะครับ พร้อมครับ เก้าชิดเก้าเป็นหยอดระดับไหล่นะครับปุ๊บเหมือนเดิม ระดับไหล่ ลูกแบตจะตกด้านหน้านะครับอันนี้ในเส้นหน้า ครับ หยอด ยับเห็นไหมฮะหน้าไม้จะเปลี่ยนแล้ว ยับลูก ท่าเท้าเหมือนเดิม ยกแขนขึ้นระดับเดียวกันแล้วก็ตีลูกยับหน้าไม้จะเปลี่ยน นะครับ ลูกงัดจะปล่อยให้ลูกแบตลอยลงมา ใกล้ๆจะถึงกรวยแล้วแล้วจะตีลูกโด่งขึ้นไป ย่อนะครับปล่อย นี่นะครับลูกงัดนะครับ งัดลูกไปท้ายคอร์ต นะครับ ส่วนด้านกลางคอร์ตลักษณะการเคลื่อนที่ใกล้เคียงกัน ปุ๊บ เท้าวางให้ดี เห็นไหมครับตี สันไม้ตั้งฉากกับพื้นนะครับแล้วตีลูกไปลูกผลัก ด้านข้าง นะครับ ลูกนี้จะไล่เส้นข้างไปนะครับวิถีของลูกจะไล่เส้นข้างไป นะครับ จุดนี้เคลียร์นะครับ มาดูด้านแบ็คแฮนด์บ้าง เคลื่อนที่เหมือนที่ฝึกทุกอย่าง นะครับทบทวนนะครับ ปุ๊บลูกหยอด นะครับลูกหยอดนะครับ อ่ะยับ นะหน้าไม้เปลี่ยนแล้วอ่ะคลิก ตี นะ อ่า งัด เห็นไหมครับ ถ้าเราจะกลับปุ๊บเราหมุนไหล่กลับมาเลยปุ๊บอ่าง่ายมากย่อ เหลือกลางคอร์ดนะครับเหมือนกันทุกอย่างปุ๊บ อ่าวิถีลูกไล่เส้นครับตรงนี้ปุ๊บ ตั้งฉากนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า นักเรียนครับลองทบทวน ในวิดีโอให้ดีนะครับว่าเรา ฝึกยังไงนะครับทบทวนดูให้ดีเดี๋ยวครูจะลองตีในแบบฝึกโดยการโยนลูกจริงให้นะครับ รอชมนะครับ